อาวุธชิ้นไหนของ ironclad ที่โหดที่สุด จนทำให้เราสามารถใช้ ironclad ตัวเดียวเก็บรวด หก ทีมได้ ไปชมกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งในเกม Shadow Fight Arena นะฮะ ก็เนื่องจากว่าคลิป ironclad ที่ผมเคยทำไว้แล้วนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นคลิปเวอร์ชันเก่านะ ซึ่งยังไม่มีการอัปเดตท่าการโจมตีใหม่ ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่ากลับมาทำคลิป ironclad อีกครั้งหนึ่งดีกว่า ซึ่งผมก็จะทำการรีวิวอาวุธของ ironclad ทุกชิ้นไว้ด้วยในคลิปนี้เลยนะฮะ และสำหรับ skin ที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น skin แชมป์แห่งหลุมลึกนะครับ skin นี้นะครับก็ดูแบบจะดุดันกว่า skin ปกติเยอะเลยนะครับ คือจะมีหนามๆนะ แล้วก็เป็นสีแดงด้วยนะ คือแบบถ้าเกิดเป็น skin ปกติอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นเหล็กเรียบๆไง ซึ่งณขณะนี้นะครับอาวุธของ ironclad ทั้งหมดก็จะมี ห้า ชิ้นนะครับ ซึ่งผมก็มีครบทั้งหมดเลยนะฮะแต่ว่าอาวุธ สาม ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นอาวุธที่มากับ skin นะครับ คือจะไม่มีความสามารถนะ แค่เอาไว้ใส่ให้เข้ากับ skin นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าจะมีอาวุธที่เป็นถุงมือที่เป็นสีแดงนะฮะ ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่ให้เข้ากับชุด skin สีแดงนี้เท่านั้นนะฮะ ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับ อาวุธที่มีความสามารถพิเศษนะฮะจะอยู่ที่ สอง ชิ้นล่างนี่ครับ ซึ่งอาวุธชิ้นแรกที่ผมจะหยิบมาใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็คืออาวุธหายากผู้คุ้มกันโหดเหี้ยม ความสามารถพิเศษของอาวุธชิ้นนี้นะครับ ก็คือ ironclad จะได้รับความเสียหายจากการโจมตีน้อยลงในระหว่างที่อยู่ในสถานะไร้เทียมทานนะฮะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมในเกมเลยดีกว่าครับ และทีมแรกที่เรามาเจอในวันนี้ครับ ถือว่าไม่หมูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า level ไล่เลี่ยกับผมนะ สิบเอ็ด สิบสอง นะ ไม่ทิ้งห่างกันเท่าไหร่นะครับ เจอกับจักรพรรดิครับ โอ้โห มือเปล่าเหมือนกันเหรอ เฮ้ย นายไม่ใช้อาวุธจริงเหรอ นายจะเทียบรุ่นกับผมเหรอ มันไม่ได้แน่ดีครับ อัปเปอร์คัตครับ แล้วต่อด้วยเตะแรงครับ นี่ฮะ ยังไงฮะ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้นะฮะ เป็นการบล็อกเห็นไหมฮะ การบล็อกนี่ครับ คือการบล็อกเนี่ยจะทำให้เราอยู่ในสถานะไร้เทียมทานนะฮะ แล้วปกติการบล็อกเนี่ยเราจะเสียพลังด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาผมใช้อาวุธชิ้นนี้แล้วการบล็อกเนี่ยผมจะเสียพลังน้อยมากเลยนะฮะ อุ้ย โดนท่าเงาครับ กระโดดลงครับ อุ้ย เกือบไปฮะ ยังยังยัง อุ้ย จะบล็อกครับ แต่ว่าโอ้โห มันใช้ท่าเงาครับ บล็อกไม่ได้ฮะ ก็คือสรุปเลยอาวุธชิ้นนี้นะครับ จะเหมาะกับคนที่ใช้ท่าบล็อกแม่นๆนะฮะ ถ้าใช้ท่าบล็อกแม่นบ่อยๆนะครับ แล้วใช้ได้แม่นเนี่ยก็ใช้อาวุธชิ้นนี้จะดีนะครับ จะทำให้เราเสียพลังน้อยลงนะฮะ ไปดูกันเลยครับสำหรับการเล่นครับ นี่ครับใช้การบล็อกครับ โอ้โห แต่บล็อกไม่ได้ครับ โดนโจมตีล่างครับ Ironclad จะค่อนข้างแพ้การโจมตีล่างนะฮะ แต่ว่าการอัปเดตท่าใหม่ของ Ironclad ก็ทำให้ มาแก้ข้อเสีย ในตอนที่เราโดนโจมตีล่างได้ดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ ตัวต่อไปมาคัสครับ โอ้โห ดาบใหญ่ยาวนี่เอาอาวุธใหญ่ยาวมาข่มผมเหรอผมมาถึงอาวุธผมไม่ไม่แหลมไม่คม ถึงอาวุธผมจะทู่ๆมนๆ แต่อาวุธผมแข็งกว่าใครนะครับ โอ้โห กระโดดมุมสลิงยาวว่าว้าวไปครับ อือหือ อือหือโอ้ยไอตัวนี้สเต็ปไม่ธรรมดาครับ สเต็ปดีครับ สเต็ปดีครับ แล้วนี่ครับ shimmy แล้วทุ่มแล้วนั่งต่อยครับ การ shimmy นะฮะก็คือการโยกหลบนะครับ การโจมตีหนึ่งครั้งแล้วกลับมาโจมตีกลับนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นการถอยหลังหลบ การนอนเตะนะฮะแล้วเดินไปทุ่มนะครับ เรียกว่าการ shimmy นะการ shimmy คือมันเป็นภาษาเหมือนกับที่แปลว่าการเต้นรำอะไรนี่ฮะ ก็เป็นเอ่อทักเป็นทักษะสำคัญในการเล่นเกม Street Fighter นะครับ ผมก็เอามาปรับใช้ในเกม Shadow Fight Arena นะฮะนั่งต่อยเลยครับนี่อาวุธจะยาวอาวุธจะยาวแล้วไงอาวุธจะยาวแล้วไง แข็งกว่าอาวุธผมไหม แข็งกว่าอาวุธผมไหมล่ะโอ้โห ใหญ่ยาวแต่ไม่แข็งใครจะไปสนใจครับสาวๆที่ไหนจะไปสนใจผมถามหน่อยดิ ตัวต่อมาไฟกาด level สิบสองครับโอ้โหแล้วตัวนี้ไม่ง่ายครับเพราะว่า ตัวนี้ตัวที่สามนะฮะผมจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับ Ironclad ของผมนะโอ้โหแล้วพลังผมเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดครับเริ่มมาโยกนี่ครับนี่ครับเราใช้อาวุธชิ้นนี้เรา บล็อกบ่อยๆครับบล็อกบ่อยๆแล้วกระโดดถีบครับนี่ครับจะพ่นไฟครับโดดถีบแล้วตามด้วยหลังเตะแล้วบล็อกครับแล้วบล็อกอีกทีครับแต่มันกาดได้ครับโอ้โหโดน จังหวะนี้กาดในมุมนะครับเราโดนทุ่มนะฮะอุ้ยอุ้ยโลกหลบครับแล้วท้าไปตายส่วนครับแล้วท้าไปตายต่อแล้วนี่ครับโอ้โห ถ้าไม่ตายเดินหน้าแล้วถ้าไม่ตายกดลงนะครับแล้วอัปเปอร์คัตนะครับมีชุดยาวครับชุดยาวครับอ๋อชุดยาวครับเกือบหมดหลอดครับดูครับเพื่อนๆยกหลบแล้วถีบหลังครับ หนึ่งสองไปครับแล้วจะบล็อกครับแต่ว่าเอ้ยโอ้โหเอายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับโอ้โหเรียบร้อยไปก่อนหนึ่งทีครับ yes คือคนมันเก่งเกินนะครับนี่ขนาดว่าไม่ได้มาเล่นนานนะเนี่ย เก็บไปก่อนครับหนึ่งทีมครับทีมต่อมาครับโอ้โหถือว่าไม่หมูอีกเช่นกันนะฮะ level ไล่เลี่ยผมอยู่ครับมี level สิบสองถึงสองตัวนะฮะคือถึงผมจะ level สิบสามแต่แบบมันต้องเก็บสามเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะแล้ว rank ระดับนี้ก็ skill play แต่ละคนก็ไม่ธรรมดานะฮะอ่าเรามาพูดถึงเรื่องท่าการโจมตีของ Ironclad ท่าใหม่บ้างดีกว่าฮะนี่ท่านี้ครับที่โดนปรับมาใหม่นะคือท่าถอยหลังต่อยครับเป็นท่าเอาไว้บล็อกได้ด้วยนะฮะท่านี้ดีทำให้ Ironclad ผมว่าเล่นดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ จากเมื่อก่อนที่ไม่มีท่านี้นะฮะนี่ครับถอยหลังต่อยแต่ว่าอืมแต่ว่าก็ยังไม่สามารถบล็อกใช้บล็อกท่าเงาได้นะครับโอ้ถ้าเกิดบล็อกท่าเงาได้ก็จะเทพเกินนะก็จะบล็อกการโจมตีได้นะแล้วก็บล็อกอ่า การโจมตีระยะไกลที่ไม่เป็นแบบ critical ได้ หนึ่งถึงสองนะครับในมุมครับ ถ้าต่อยหนึ่งสองปกตินี้ก็จะรู้สึกว่าจะ ไกลขึ้นด้วยนะโอ้โหจะโดนกามิกาเซ่ระเบิด พีชีพครับแต่ว่ายังรอดอยู่ฮะตัวต่อมาน้องกีโบครับโอ้โหน้องกีโบ เดี๋ยวพี่จะพาน้องนี่ครับน้องเห็นไหมข้างบนนั้นน่ะพี่จะพาน้องไปเที่ยวไปเที่ยวที่สันเขื่อนไปกับพี่ไหมจ๊ะ นี่จ้ะ และอาวุธพี่ไม่คมนะไม่ต้องกลัวอาวุธพี่ทู่ๆแต่แข็งแต่แข็งนี่ครับถ้านั่งต่อยก็ได้กันรับการเปลี่ยนมานะฮะ ทำให้เราสามารถสู้คู่ต่อสู้ที่แบบว่าชอบโจมตีด้านล่างได้แล้วก็ท่าขึ้นต่อยครับ ถ้าเกิดเรามีหมัด critical นะฮะเราก็สามารถที่จะต่อท่าเตะแรงได้เลยนะฮะนี่ครับอุ้มแล้วนั่งต่อยครับแล้ววงสวิงยาวไปครับโอ้โหแต่ว่ากีโบจะมีพลังเฮือกสุดท้ายฮะ ยังขัดขืนเลยจ้าน้องไปสันเขื่อนกับพี่หน่อยจ้า นี่จ้ะอุ้มไปสันเขื่อนจ้านี่จ้านี่จ้าถึงสันเขื่อนแล้วจ้าเสร็จพี่จ้าถึงสันเขื่อนแล้วจ้า ถึงสันเขื่อนแล้วเขื่อนไม่แตกนะครับแต่น้ำเนี่ยฮะจะแตกตาม คืออย่าให้ผมพูดเยอะดีกว่าเรื่องแบบนี้อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนแล้วกันนะครับมาต่อครับมาคัดมาอีกทีหนึ่งฮะโอ้โหจะเอาอาวุธใหญ่ยาวมาสู้กับผม ใหญ่ยาวจริงแต่ต้องแข็งด้วยนะจ๊ะมาเลยจ้ะนี่ครับต่อย critical แล้วนั่งต่อยต่อฮะ ต่อยธรรมดาถ้าเกิดโดนหมัดไฟนะฮะที่โดน critical ก็สามารถ นั่งต่อยได้ต่อนะครับแต่ตอนนี้แหลกครับ ยังไงอะเฮ้ยแหลกนี้ยังไงอะเฮ้ยนายหนีหรอ นายจะหนีดิโอ เจอความโหดแค่นี้ความโหดระดับจักรวาลเอ้าหนีเลยจริงครับโอ้โหเก็บไปแล้วครับทีมที่สองครับโอ้ yes yes และทีมต่อมาครับโอ้โหทีมนี้ก็ไม่หมูนะ level สิบสองถึงสามตัวเลยฮะโอ้โหแจ็คบันวอร์ดครับโอ้โหแจ็คบันวอร์ดนี้ก็มีคนเข้ามาพูดนะว่าหลายๆคนแพ้ทางตัวนี้เยอะนะครับก็เดี๋ยวดูวิธีเล่นในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนอาวุธมาแล้วนะครับสังเกตดูอาวุธตอนนี้หมัดผมจะเป็นสีดำนะครับแต่ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะติดไฟนะ อันนี้ผมใช้อาวุธหายากกำปั้นพิโรธนะครับ ความสามารถพิเศษคือจะทำให้เราได้พลังเงาเพิ่มขึ้นนะฮะก็น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบใช้ท่าเงาบ่อยๆนะครับซึ่ง ironclad นี้ เวลาใช้ท่าเงานี้เอ่อก็จะ ได้พลังเพิ่มด้วยนะครับอืมนี่ครับ uppercut critical แล้วเตะแรงครับนี่ครับหนึ่งสองนะครับแล้วบล็อกครับบล็อกไปครับโอ้โหแต่ว่ามันก็บล็อกได้เหมือนกันฮะ เอาดิบล็อกได้ไหมล่ะผมมีกำปั้น critical โอ้โหแต่ว่าเราต่อยพลาดครับโอเคยังได้อยู่ครับบล็อกจังหวะท้ายครับบล็อกถ้าเกิดว่ามันโจมตีมานะให้เราบล็อกจังหวะปลายนะครับเพราะถ้าเกิดเราบล็อกจังหวะต้นๆเนี่ยมันจะยังเออคือถ้าบล็อกเราจะแพ้อะ สมมติมันตีมาหนึ่งสองสามเนี่ยให้เราบล็อกจังหวะที่สามนะครับ เราจะมีโอกาสชนะนะครับ อ่าหนึ่งสองสามครับแล้วเดี๋ยวผมถอยกันครับเอาละครับพลาดแล้วครับแล้ว วงสวิงยาวเข้าไปอะครับนี่ครับ ก็รอจังหวะที่แจ็คโจมตีพลาดก็ได้นะครับเพราะว่าในขณะที่แจ็คโจมตีอยู่อะโล่ของแจ็คมันจะบล็อกการโจมตีให้แจ็คด้วยนะฮะก็ต้องระวังนะครับถ้าเกิดเราต่อยไปบวกกับแจ็คเนี่ยส่วนใหญ่เราจะแพ้นะโอ้แล้วต่อมาครับผมเจอ ironclad เหมือนกันครับมีบัตร critical เหมือนกันต้องระวังครับ ยกหล่นครับแล้ว shimmy ครับ shimmy แล้วนี่ครับท่าเงาหนึ่งสองไปครับแล้วอืมจะต่อยล่างแต่ไม่โดนครับจะเตะล่างไม่โดนเอ้า โดน critical ติดมุมอย่างนี้ combo ชุดยาวชุดยาวไปครับชุดยาวอ้อมหลังอืมชุดยาวโอ้โหเกินครึ่งหลอดเพื่อนๆมองทันไหมฮะ โหดูดิครับชุดเดียวครับจะหมดหลอดแล้วครับจะหมดหลอดแล้วครับตอนนี้จะหมดหลอดแล้วครับ ยกหลบครับแล้วเตะหลังครับนี่ฮะอะไรอะไรอะไรแค่เหมือนกันเหรอยกหลบครับโอ้โหโดนไปทีนึงโดนไปทีนึงไม่เป็นไรครับโดนทีเดียวครับโดนทีเดียวครับยังได้อยู่ครับ บล็อกไปครับหนึ่งสองครับ หมดหลอด ทุบล่างเรียบร้อยแย่โอ้ย combo ชุดใหญ่เพื่อนมองทันไหมฮะ ถ้ามองไม่ทันเอ่อย้อนกลับไปดูเองนะครับว่าผมก็เมื่อกี้มันก็เป็นแบบเออเล่นไปตามน้ำอ่ะจำไม่ได้เหมือนกันว่าอัดอะไรบ้างนะครับตัวต่อมา azuma ครับก็อาวุธชิ้นนี้อาวุธชิ้นนี้มันทำให้เราได้พลังเงาเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็มันอาจจะแพ้ทางตัวที่แบบมี skill burn พลังเงานะครับที่เราเจอเคสอะไรอย่างเงี้ย อาวุธชิ้นนี้ก็อาจจะแพ้หนักเลยนะฮะเพราะว่ามันทำให้เราใช้พลังเงาไม่ได้ไงทำให้อาวุธที่เราใช้ตัวนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเคสนี้ถ้าเกิดว่าเราประชิดตัวเคสได้นี้เคสก็อาจจะสู้เรายากนะเพราะเราก็มีหมัด critical นะครับอุ้ย โดนโอ้โหโดนทางเงาครับแล้วต่อด้วยฟันแรงครับโยกจะก้มหลบไม่ทันครับแล้วตอนนี้เข้ามาใกล้ผมเรียบร้อยเรียบร้อยต่อยล่างไปโดนไหมโดนไหม โดนอ้าว ยังไม่โดนเลยยอมหนีออกหนีไปก่อนนะเฮ้ยโอ้โหดูดิครับมันโหดเกินนะครับผมโหดเกินทำยังไงดีอะครับ โอ้โหก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆงงว่าทำไมผมโหดจังก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่าผมอัพอะไรไปบ้างนะฮะก็สามารถอัพตามได้เลยนะฮะทีมที่สี่นี้ก็หวังว่าจะชิลนะแต่ไม่แน่นะครับเพราะว่าคะแนนระดับนี้ส่วนใหญ่ก็ skill play ก็จะแบบ แน่นๆกันหมดแล้วนะคือถ้าเกิดว่าเล่นไม่เป็นนี้ มาอยู่คะแนนระดับนี้ไม่ได้นะฮะตัวต่อมาเจอแจ็คบันบอร์ดอีกแล้วครับมาดิแจ็คมาดิแจ็คยังไงอะแจ็ค แจ็คนายมีลูกตุ้มเหล็กเหรอ ตุ้มเหล็กนายจะแบบอาวุธนายจะใช้ได้เหรอหุ้ยอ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 าวุธมันเอ้ยทำไมอาวุธมันยาวจังวะยืดหดได้เหรออาวุธนายยืดหดได้เหรอยืดยาวได้เหรอนี่ไงยืดยาวได้ยืดยาวได้แล้ว แข็งหรือเปล่านี่เอาไงอย่าพลาดดิพลาดปุ๊บโดนบล็อกพลาดโดนบล็อกอ้าวยืนยืนเหม่อยืนเหม่อทุ่มแล้ว ยืนเหม่อทุ่มนี่ครับติดมุมครับถ้าเกิดติดมุมนี้เราใช้เดินหน้าเตะได้เลยนะฮะ เป็นการซ้ำตอนหลังจาก จับทุ่มนะครับ ก็จะได้สอง hit combo นะสามฮิตรวมจับทุ่มด้วยแต่ถ้าเกิดว่า เราใช้การทุ่มแล้วนั่งต่อยต่อเนี่ยเราจะได้แค่สอง hit combo นะครับคือการทุ่มหนึ่งฮิตและการต่อยอีกหนึ่งฮิตใช่ไหม แต่เราใช้เดินหน้าเตะเราจะได้สาม hit combo ไงอ้าวยังไงล่ะอย่าพลาดดิเฮ้ยกระโดดหลบ warp แล้วกระโดดหลบอีกทีหนึ่ง warp มีโชว์ความพลิ้วแล้วกระโดดตามเตะโอ้โห ผิวจัดหลบแบบดิจิตอล อ้าวเฮ้อตัวต่อมาลินครับนายแบบว่าใช้อาวุธเล็กๆแบบนั้นนายคิดว่านายจะทำอะไรอาวุธผมได้เหรอเฮ้ยโอ้โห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 มันสู้มันเอาอาวุธเล็กสู้อาวุธเล็กสู้อะเล็กสั้นขยันซอยเหรอเล็กสั้นขยันซอยเหรอบล็อกแล้วโอ้โหอย่างนี้โดนจับทุ่มแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าติดมุมนี้ผมแนะนำให้ใช้ท่าเตะแรงดีกว่านะฮะแต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นจังหวะติดพันไงเอาหนึ่งสองแล้วนั่งต่อยครับ combo เดิม combo เดิมของเราครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะต้องรอจังหวะครับโอ้ยโอ้ยพลาดครับมันก็รอจังหวะแล้วพลาดเหมือนกันนะตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ skill play ของเขาโอ้โหแต่ผมกดพลาดเลยครับกดผิดฮะนิ้วไปโดนปุ่มเตะครับ อือหือโดนหนักเลยฮะโดนลงโทษหนักเลยครับ มาดิสู้เหรอเฮ้ยอาวุธเล็กจะมาสู้อาวุธแข็งเหรออาวุธถึงอาวุธผมไม่คมถึงอาวุธผมมนมนลีลีกลมกลมแต่แข็งนะเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยประมาทไม่ได้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วจะหมดนี่ครับขอเติมพลังก่อน ขอเติมพลังก่อน ถ้าเงาพุ่งชนแล้วถ้าเงากระทืบต่อครับแต่ว่าผมจะแดดไปทุ่มครับแต่โดนดักฟันไว้ทันนะฮะ อืมอัปเปอร์คัตครับแล้วเตะแรงไปเลยครับนี่ครับขึ้นต่อยแล้วเตะแรงต่อได้นะฮะแต่ต้องมีหมัด critical นะหมัดไฟนะครับตัวต่อมาซาร์ดครับโอ้โหซาร์ดนี้อาวุธไม่แหลมแต่อาวุธก็ไม่มนนะอาวุธเหลี่ยมๆอ่ะเฮ้ยมันอาวุธทรงเหลี่ยมๆนี่มันมีด้วยเหรอวะหน้าตาจะเป็นยังไงวะถ้าอาวุธประจำตัวของคนเราเป็นทรงเหลี่ยมๆอะครับทุ่มไปก่อนครับแล้วอืมโอ้ยเกือบเกือบไปครับเกือบไปครับเผลอชวนคุยเรื่องอาวุธเพลินฮะอย่างดีครับนี่ได้ครับอืมเตะหลังครับ อะไรพลาดเหรอพลาดแล้วก็นี่ครับอย่าพลาดอย่าพลาดหนึ่งสองไปครับติดมุมเอ้าโอ้แต่ผมโดนแล้วโอ้โหมดหลบนะครับมดหลบครับแล้วบล็อกครับโอ้ยแต่บอสโดน critical บล็อกไม่อยู่ครับโอ้ยแล้วผมจะตายครับแล้วผมจะตายครับชิมมี่หลบชิมมี่หลบแล้วหนึ่งสองแล้วนั่งต่อยครับ วงสวิงยาวต่อแล้ว นั่งต่อยที combo ใหญ่โอ้โห เก็บไปได้ครับเรียบร้อยครับนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะฮะก็ตอนนี้เราจะเล่นยาวๆกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมหายไปนานเลยนะและทีมต่อมาครับทีมที่ห้านะฮะก็สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าผมเล่นจริงหรือเปล่าก็ให้ดูที่คะแนนนะครับคะแนนก็จะรันต่อกันจริงๆนะฮะเป็นการเล่นต่อนะฮะ ก็ตอนนี้เราใช้อาวุธเดิมยาวไปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เพราะว่าก็รีวิวครบแล้วนะมันมีแค่สองอันนะครับโอ้แต่ว่ามิดไนท์ครับอืมก็เพื่อนๆจะได้ดูการเล่น match up เอ่อตัวละครต่างๆด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เจอมิดไนท์ครับอืมบล็อกครับแต่ติดมุมผมโดนทุ่มอีกแล้วอ่ะ เดินลุยไปเลยครับทำไมถึกเว้ยแข็งเว้ยแข็งเว้ย แข็งเว้ย อุ้ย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 โดนซอยโดนซอยอุ้ยอุ้ยโดนซอยอุ้ยอุ้ย คุณจะมาซอยผมเหรอที่นี่ไม่ใช่สันเขื่อนนะที่นี่ไม่ได้ป่าไผ่เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย อุ้ยตัวนี้พิวครับ ตัวนี้พิวครับ อุ้ย อุ้ยหนักครับ ไม่ธรรมดาครับนี่ครับ ผมบอกแล้วฮะอืมแต่บล็อกมั่วบล็อกมั่วนี้เตะแรงเลยจ้ะเตะแรงเลยจ้ะบล็อกมั่วอย่างนี้ ผมบอกเลยนะว่า skill ของคนที่อยู่ level นี้ไม่ธรรมดาครับนี่ครับ combo ใหญ่ครับ combo ใหญ่ครับ อะไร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 โดน combo ใหญ่ผมไปเที่ยวจะหมดหลอดเอานะฮะนี่ครับหนึ่งสองครับกลางหน้าครับเมื่อกี้ซัดเข้าไปครับโดนอาวุธของผมฟาดเข้าไปเต็มหน้าฮะเป็นไงล่ะต่อมาลินครับนินจาครับ ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าลินนี้ โดนเยอะๆหนักๆเข้าไปนี้ชุดเดียวหมดหลอดได้เหมือนกันนะแล้วตอนนี้พลังผมก็ยังได้อยู่นะฮะถือว่าลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืมหายตัวมาก็ดักไว้ครับแล้วก็นี่ฮะ หนึ่งสองไปครับหนึ่งสองไปครับแล้วโอ้โหนั่งต่อยไม่โดนครับทุ่มไปครับนั่งต่อยแล้วก็ทุ่มแล้วนั่งต่อยอีกทีนึงครับนี่ครับ อย่าอย่าอย่าหายตัวอย่าหายตัวแล้วหนึ่งนี่ครับบล็อกยังไงบล็อกอีกทีนึงโอ้โห โดนครับแต่โดนก่อนฮะถ้าสกัดตัดอัพไม่ทันครับการบล็อกบล็อกอีกทีนึงครับยังไงแล้วนั่งต่อยครับนี่ครับคลาสสิกนั่งต่อยแล้วนี่ครับ combo ใหญ่ครับ นั่งต่อยแล้วใช้ท่าเงาเดินหน้าต่อด้วยท่าเงาลงล่างต่อได้เลยนะฮะกี้มองทันไหมครับคือ ironclad ค่อนข้างต่อ combo ได้เยอะเลยนะครับใช้เอาแบบหมัดไฟมาต่อท่าเงาท่าเงาไปต่อหมัดไฟอะไรอย่างนี้ไปได้เรื่อยเลยนะฮะตอนนี้เริ่มเริ่มมามีหมัดไฟครับอัปเปอร์คัตแล้วเตะแรงครับโอ้โหแต่อันนี้มันไม่กระเด็นนะฮะเลยไม่สามารถต่อ combo ได้ครับ นี่ครับ ทุ่มได้นั่งต่อยเหมือนเดิมครับ ยันเข้าไปบล็อกครับอืมโหผมโดนทุ่มอีกแล้ว ส่วนในมุมนี้โดนทุ่มตลอดเลยนะฮะ อืมโอ้ยเนี่ยครับ skill ดีครับ ไม่มั่วนะครับไม่ได้เล่นมั่วนะลิงตัวนี้นี่ครับหนึ่งสองแล้วโอ้โหอ๋อมันมี มัน up ท่าม้วนตัวนะครับอย่างนี้เวลาคิดที่เขาเราจะต่อ combo มันลำบากครับนี่ครับนั่งต่อยแล้ว ใช้ท่า ulti ครับเหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะใช้ดูทีนึงครับ มีจังหวะใช้ดูทีครับแล้วนี่ครับทุ่มได้เดินหน้าเตะแล้วกระโดดอ้อมหลังไปต่อยหนึ่งสองครับแล้วบล็อกครับโอ้โหแต่ ถ้าบล็อกโดนนี่มีโอกาสโดน หลบทันแล้วหนึ่งสองไปหมดหลอดไหมไม่หมดไม่หมดไม่หมดเฮ้ยไม่หมดไม่หมดอ่ะ เข้ามาใกล้อย่างนี้อัปเปอร์คัตไปครับใช่เกิดอัปเปอร์คัต กระเด็นลอยๆไปฮะเรียบร้อยครับเก็บไปทีมครับโอ้โหสุดยอดครับตอนนี้กี่ทีมเนี่ยมันเมื่อนกี่ทีมเนี่ยห้าทีมนะครับไปไปทีมนึงแล้วกันนะฮะไปทีมนึงแล้วกันนะแถมให้ครับไปทีมนึงครับมาครับทีมที่หกครับแถมให้ครับมาดูกันครับว่า ironclad ของผมจะสามารถทำสถิติโลกเก็บใน rank รวดหกทีมได้หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดได้นี่คือสถิติโลกเลยนะไม่ธรรมดานะ นะ มามาตัวแรกครับหลินครับอ้าวแล้วอ้าว เจอความโหดของผม ยอมเลยเจอรังสีอำมหิตนี่ยังไม่ทันเล่นเลยเจอแล้วยอมเลยอะครับโอ้มันโหดเกินนะครับมันโหดเกินโอ้ยระดับจักรวาลไม่มีใครสู้ได้แล้วอะแบบเหนือชั้นจัดอะเพื่อนโอเคครับผมและทั้งหมดนั้นก็คือวิธีการเล่น ironclad เวอร์ชันใหม่และรีวิวอาวุธทั้งหมดของ ironclad นะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เวลาทางช่องมีเนื้อหาที่น่าสนใจแบบเนี้ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบเป็นคนที่แบบเจอ ironclad แล้วสู้ยากอ่ะก็ลองเอาเคสไปสู้ ironclad ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ายังเล่นเคสไม่คล่องนะก็สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะฮะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าเที่ยวทุกวันอย่างป่าเถื่อน หรือจะสู้ชมเขื่อนเพียงคืนเดียวโอ้โหพอถึงเขื่อนแล้วแบบมันปวดครับ มันปวดเฉพาะจุดขึ้นมาเลยช่วยนวดให้ผมหน่อยเฉพาะจุดโอเคครับผมยังไงก็ตามตอนนี้มันดึกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอไปเที่ยวชมเขื่อนตอนดึกก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้กระแสกำลังมานะฮะ และเดี๋ยวยังไงอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับผม